เรื่อง รายละเอียดที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรม ภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะบุคคล เจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะ เหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย เวมัตตาความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย <coughs> นี้เรากล่าวว่า เวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย วิบากผลแห่งการกระทำแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรมคือทางฟัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะคือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปรปริยายะคือในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กรรมนิโรธความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับไม่เหลือแห่งกรรมทั้งหลายย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกขมรรค อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด อริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่ง นิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว